ของหายมีเกณฑ์หาเจอไหมวันนี้เราจะมาดูกันว่าของหายอาจจะคุณลองนึกไว้ในใจค่ะแต่ว่าอย่าซีเรียสนะคะมันเป็นคำพยากรณ์ที่มันเป็นการเปิดดวงแบบสุ่มนะดังนั้นลองฟังไว้เป็นแนวทางค่ะใบที่1ค่ะเจอไม่เจอมีแค่นี้ค่ะใบที่2ค่ะเจอไม่เจอมีแค่นี้ค่ะใบที่3ค่ะของที่หายไปมีเกณฑ์หาเจอไหมอธิษฐานจิตดีๆนะคะกองหมายเลข1นะคะกองหมายเลข2นะอันนี้นะเดี๋ยวเปิดขยับกล้องแล้วกองหมายเลข3นะคะกองหมายเลข1หาไม่เจอค่ะดีไม่ดีก็อาจจะทิ้งไปแล้วหรือว่าออกนอกตัวเราไปแล้วหาไม่เจอแล้วค่ะกองหมายเลข1ต้องเสียใจด้วยกองหมายเลข2นะคะจะมีแววหาเจอค่ะหาเจอโดยบังเอิญเมื่อคุณลืมไปแล้วคุณจะเจอมันนะคะกองหมายเลข3ค่ะมีเกณฑ์หาเจอค่ะก็เขาเรียกว่าอยู่ในบ้านอยู่ใกล้ตัวคุณอยู่ตรงที่คือลองสำรวจดีๆมันจะมีคนหาเจอแทนคุณไม่ใช่คุณหาเจอโดยตรงแต่